ครับต่อไปนะครับเป็นการ
หาเข็มอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ลงของนะครับตอนนี้พระอาจารย์หลีก็ได้ ลงห้าแถวให้กับเบสแล้วครับกันตกรถนะครับ
ยอดเลย
สารคามร้อยเอ็ดสารคามร้อยเอ็ด
เออ เอ้ยของขึ้นของขึ้นของขึ้นแล้วเว้ยของขึ้นเลย
สารคามร้อยเอ็ด
เออของขึ้นเลย
ธนาคารมาเอ
หลีต้องคาถาดิต้องคาถาดิ
ออกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ท่องอีก
อานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอ
แซบแซบแซบ เออ
บี ซี พี นำนำลีดำนำนำเลยเนาะ เฮ้ยอยู่ยงคงกระพัน
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อยู่ยงคงกระพันแล้ว ลองดิ เจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บไหมไม่เจ็บเอาเลยลองเลย เอ้ยเอ้ยไม่เจ็บไหมไม่เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้กันไกลอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เจ็บ
กันไกลอยู่ไหน
หนุมานเหยียบแมวไปหนึ่ง
เอ้ย บอกแล้ว
โอ้โหโคตรเจ็บเลยน้ำตาไหลเลย
อะไรเนี่ยไก่เนี่ยอะ
สักไก่
เสือมันวิ่งหน้าบ้านเนี่ย
ตื่นเช้ามาขันนะตื่นตื่นเช้ามาขันนะ
เอ้ยตอนนี้คือของ ดังหัวเราะกำลังกำไร
โอ้ย
ทำไมนะ
เดี๋ยวมันตื่นเช้ามาขัน
สักสักสักตรงสักตรงหลังตูด
น่าเอิกเลิกเอาเลิกเหรอ
คือเคยมาสักตูดดีกว่าวะ
เออสักหลังตูดนะ สักแกมเกิล
ดูไลน์ของเบนซ์นะฮะ เบิ้งคักคักครับเบิ้งคักคัก
โอ้เจ็บ